ถ้าเป็นลักษณะ การชำระภาษี หรือว่าเรามาติดต่อขอให้เขาถ่ายเอกสารให้แบบนี้แล้วท่านจ่ายเงินเขาอันนั้น ไม่ทุจริตนะคะ สามารถเข้าถึงช่องทางพวกนี้ได้ง่ายแค่ไหน เช่น ถ้าเขาเผยแพร่บนเว็บไซต์สำนักงาน ท่านจะดูได้ไหม ระดับไหนน้อยที่สุด น้อยมาก หรือว่ามากที่สุดนะคะ ที่เก็บข้อมูลนะคะ 23 มีนาคม 2566 นะคะ